กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สวัสดีเจ้า ปิ๊กมาปะกับสรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในรอบประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้เจ้า วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการจัดประชุม คณะกรรมการกลั่นกรอง รับรองมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เตื้อที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน ทั้งนี้ ที่ประชุมได้พิจารณา เพื่อการรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นายพงศภัคเชียงคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เตื้อที่ แปดทับสองพันห้า ที่ห้องประชุมขุนลุมประภาส ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนชั้นสี่ โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมสภากาแฟ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาพอเพียง บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และความสามัคคีระหว่างภาครัฐและเอกชน และเป็นการประสานงานแบบบ่เป็นทางการ ในการบูรณาการการทำงานร่วมมือกันผลักดัน ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด เพื่อบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เตื้อที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหก สิบห้า ที่ห้องประชุมขุนลุมประภาส ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังใหม่ชั้นสี่ เพื่อรับทราบนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนข้อหารือราชการงานสำคัญต่างๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เตื้อที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมธาราทิพย์ โรงแรมอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอน เพื่อให้คณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพ เป็นไปตามอำนาจหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุผลสัมฤทธิ์การพัฒนากำลังคนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมสรุปผลการปฏิบัติงาน โครงการแก้ไขปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองกลุ่มแรงงานต่างด้าว ไร้การตรวจสอบและจับกุมแรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีพลโทธนานัทยังเฟื่องมน ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธาน วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุวรรณ สวัสดิ์มูล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบหมายให้นางจามเครือบัวงาม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ เพื่อแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้บริหารหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค ภายใต้หลักสูตร ปยป ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Zoom Cloud Meeting ที่ห้องประชุมขุนหลุมประภาสชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ข่าวสารต่างๆของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสำเร็จผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีเจ้า